คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ คุณหญิงงามใจนะครับ คุณหญิงงามใจนะครับงวดนี้ให้มานะครับให้หลักห้านะครับเด่นห้าวิ่งห้าลูดห้าสายวิ่งสายลูดชอบห้างวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม จับคู่สองตัวนะครับ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า สามตัวนะครับ เจ็ดแปดห้า สองแปดห้า หนึ่งเก้าห้า สี่เก้าห้า เม็ดเดียวนะครับเน้นๆนะครับสองตัวนะครับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับห้าแปด ห้าแปด สามตัวนะครับเม็ดเดียวนะครับเจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคุณหญิงงามใจนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ สุมาอี้นะครับสุมาอี้นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลักเจ็ดลองให้หลักหกเด่นให้หลักเจ็ดลองให้หลักหกนะครับ ให้มานะครับเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า หกสอง หกสี่ หกหนึ่ง หกห้า วินนะครับให้หลักเจ็ดหลักสองหลักหนึ่งหลักสี่หลักห้าหลักหกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสุมาอี้นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยซองเทพประทานนะครับ หวยซองเทพประทานนะครับงวดนี้ให้หลักเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดนะครับเจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดสี่ เจ็ดแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองเทพประทานนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับ ยาโมออกศึกล่างชุดสรุปนะครับ ยาโมออกศึกนะครับให้มานะครับให้หลักสองหลักห้าหลักเจ็ดหลักแปด ให้หลักสองหลักห้าหลักเจ็ดหลักแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับยาโมออกศึกนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเด็กสุพรรณนะครับเด็กสุพรรณนะครับงวดนี้นะครับให้หลักหกนะครับเด่นหกวิ่งหกลูดหกสายวิ่งสายลูดชอบหกงวดนี้จัดเลยนะครับ หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปด สามตัวเม็ดเดียวเน้นๆนะครับแปดหกสี่ แปดหกสี่ แปดหกสี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเด็กสุพรรณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกหก นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขล่างแม่ออยนะครับ เลขล่างแม่ออยนะครับวิ่งล่างนะครับให้หลักหนึ่งนะครับเด่นหนึ่งวิ่งหนึ่งนะครับ สองตัวล่างนะครับหนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งแปด กันนะครับหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขล่างแม่ออยนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกหก นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดเบสพารวยนะครับแอดเบสพารวยนะครับวัดใจล่างนะครับฟันเม็ดเดียวนะครับห้าเก้า ห้าเก้า ห้าเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดเบสพารวยนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ยังอยู่กับแอดเบสพารวยนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ สามตัวนะครับให้มานะครับเน้นนะครับเน้นเจ็ด แปด ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด แปด ห้า เจ็ด เก้า ห้า สองตัวนะครับแปด ห้า เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า เจ็ด ห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดเบสพารวยนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกหก นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยป้ามนนะครับ หวยป้ามนนะครับ บนล่างนะครับวิ่งนะครับให้หลักหกหลักแปดนะครับ บนล่างนะครับวิ่งให้หลักหกหลักแปดนะครับจับคู่นะครับหก เก้า หก แปด หก สี่ หก สอง แปด สาม แปด ห้า หก เก้า หก แปด หก สี่ หก สอง แปด สาม แปด ห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยป้ามนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ตามต่อนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขปู่ชลบุรีนะครับ เลขปู่ชลบุรีนะครับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกหก นะครับเลขบนนะครับ ยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชมเจ็ด แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก เก้า สอง หก ห้า สอง หก เจ็ด สอง หก แปด สอง หกนะครับเลขกันนะครับแปด แปด เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด ห้า สอง ห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขพ่อชลบุรีนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกหก นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับครบบนมังกรนาคราชนะครับ มังกรนาคราชนะครับให้มานะครับครบบนนะครับให้หลักศูนย์หลักหนึ่ง หลักสองหลักสามหลักเจ็ดหลักแปด ให้หลักศูนย์หลักหนึ่งหลักสองหลักสามหลักเจ็ดหลักแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ มังกรนาคราชนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ งวดนี้โชคดี มีโชค รวย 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 เฮง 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 กราบสวัสดีครับ